ายฟรีวันที่ 37 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลยครับ เมื่อวานนี้ครับ ใครที่ดูคลิปพี่เนี่ย คงจะคิดว่าพี่ท้อนะครับ บิดแน่แม่จ๋า <laughs> เปิดตัวแดง 190 ตัวแดง เกลือเละเทะ เกลือแบบว่ากระรอกจัดๆได้ตัวแบบสภาพนะดาร์กชายตัวอะไรนะโซนิกนะ แต่โซนิกยังได้ใช้นะ เอามาแบบเป็นตัวตีตะขาบทำให้ตีตะขาบได้พลังแรงขึ้น ได้คิงตัวที่2งั้นเหรอ โอ้โห เอามาทำเพื่อนะครับ เกลือเบียวพังตัวกระรอกทั้งนั้น พี่อยากจะร้องไห้ แต่วันนี้ครับ จะไม่คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอน้องชาย พี่มีตัวแดงอยู่กี่ใบเอ่ยนะลองเช็คก่อน 21 ตัว น้อยจังวะกู ดูสิว่า เราจะได้ SSR เพื่อที่จะล้างแค้นเกม ที่เมื่อวานนี้เราเกลือเละเทะหรือเปล่านะฮะ โอ้โห บอกเลยบิดแน่แม่จ๋าถ้าไม่ได้ <laughs> ชีวิตกูพังหมดแล้ว กูดองตั๋วมาอย่างนานแล้วภาพเกม คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพ จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงิน เติมขั้นเทพรู้เรื่อง
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
เรามาอัปเดตกันหน่อยครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่ในอันดับที่ 164 ของซาบาพลังลบที่ 1,891,872 คือพลังเนี่ยเด้งขึ้นมาวันละหมื่นสองหมื่นเองนะน้อยมากๆครับ และส่วนอันดับเนี่ยตกมา 164 แล้ว เมื่อวานนี้ 150 นะ ถามว่าทำไมมันตกขนาดนี้ก็คนอื่นเนี่ยอย่าง top 1นี่ไม่ต้องไปวัดเขาครับเขาอยู่อีกมาสตีเวิร์ดเลเวล 81 ครับ แล้วก็เจสมา top 2 เหรอเลเวล 80 เฮ้ยทำไมเลเวลไปไกลจังวะเจสมาอย่างนี้นายควรจะมาอยู่กลุ่มฟูบุกี้1หรือเปล่าเนี่ยพลังเยอะขนาดนี้นะครับ และส่วนใหญ่ก็เลเวล 78 79 กันทั้งนั้นเนาะแต่พี่เนี่ยเลเวลไม่ขนาดนั้นครับเลเวล 74 เป็นสายฟรี เติมศูนย์ไม่มีพระคัมภีร์เลเวลตามอยู่แล้วนะต้องรับสภาพตรงนี้ แต่เลเวลมันจะไปทันตอนเลเวล 100 กว่าๆเพราะงั้นเนี่ยตอนนี้ก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เราอาจจะพลังตามเขาหน่อยนะครับ แต่ถ้า 75 พลังจะดีดกว่านี้เพราะกลยุทธ์จะมานะครับ แล้วก็กิจกรรมไอเนี่ยหอเกียรติยศศึกดวลเนี่ย 75 ก็มา ซึ่งได้ของรางวัลมาอัพตัวอะไรเยอะแยะมากมาย ดีมากๆเลย แต่ตอนนี้มันได้แค่อดทน เพราะว่าวันนี้พี่ไม่อัพว่ะน้อง จากที่เราคิดไว้นะ ไม่พฤหัสก็ศุกร์อะจะอัพนะ ปรากฏว่าเป็นวันศุกร์ไง <laughs> คือดูช็อกโกแลตที่มันแจกบ่ายสาม 1 ทุ่ม แล้วก็ต่อให้กดแพ็ค360 ได้ช็อกโกแลตมาเนี่ย มันก็ไม่พออยู่ดีที่จะเอา 8,000 EXP ก็น่าจะวันศุกร์แหละครับ วันพรุ่งนี้นะถึงจะเลเวล 75 อดทนหน่อยแล้วกันนะ วันนี้คอนเทนต์ก็ไม่มีอะไรก็เลยมางัดตั๋วแดงทั้งหมดที่เหลืออยู่นะเพื่อที่จะให้เรามาเฉิดฉายกันขึ้นนะครับ หมุนกงล้อวันนี้เอาเพชรรวยเช่นเคย 7 ครั้งไปเลยให้ได้ 350 เพชร จนตอนนี้พี่มีเพชร 7,400 แล้ว ถ้าเกิดว่าตั๋วดำมาสิ้นเดือนนี้ใช่ไหม วันที่ 31 เนี่ยพี่ได้ครบนะเพราะว่ามันแจกเยอะมากนะกิจกรรมในช่วงนี้นะครับ ช็อกโกแลตเนี่ยกด 92 ครั้ง กระป๋องม่วงกด3ครั้งแล้วก็ไม่มีอะไรให้กดแล้วเนาะอย่าลืมนะครับ วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมวันอาทิตย์เป็นวันสุดท้ายที่จะกดแพ็คนี้นะครับอีก 1,000 เพชรอันนี้พี่เก็บไว้ก่อนเพราะว่าเหมือนว่าเลเวล75เนี่ยเราจะไปลงดันกระป๋องม่วงอันใหม่ที่มันจะปลดล็อกตอนเลเวล75เนี่ยที่มันได้พวกการ์ดทักษะอะไรพวกนี้นะฮะ75ถึงจะเปิดตอนนี้เราดองกระป๋องม่วงไว้ก่อนแล้วค่อยไปเปิดกันวันพรุ่งนี้นะครับได้รู้เรื่องแน่นะฮะหวังว่าจะมีของทองอะไรดีมาให้ยนโฉมกันซึ่งตอนนี้ของทองในตัวที่พี่ใส่อยู่ราชาทะเลเมื่อวานนี้ได้โจมตี damage cri มาจากตะขาบ พี่เอาลูกแก้วทองจากตะขาบเนี่ยไปแลกของทองมาก็ได้โจมตี damage cri มาใส่ครับทำให้ของตอนนี้มีที่ใช้ได้เนี่ย3ชิ้นแล้วสำหรับราชาทะเลส่วนกาโร่ SSR บวกมันใส่ของโจมตีเนาะเราใส่คร่าวๆไปครับแต่สิ่งที่เราจะเน้นก็คือเราใกล้ที่จะได้กาโร่ R แล้วในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนก็ไม่ใกล้นี่หว่า <laughs> อีกเกือบเดือนเลยซึ่งมันต้องหาของเลือดอะกาโร่ UR เนี่ยมันใส่ของเลือดไงน้องของเลือดดีๆยังไม่มีเลยครับเนี่ยมีแค่นี้ มีชิ้นเดียวครับเลือดบล็อกครับ ต้องหาอีกยาวนะครับกาโร่ UR มาพี่ก็จะไม่โหดถ้าพี่ไม่มีของตอนนี้ก็ดองรอไว้เรื่อยๆนะครับส่วนการ์ด buff เนี่ยมีให้กาโร่อันนึงแล้วนี่ต้านทานอัตราต้านทานนะอัตรา critical เดี๋ยวก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆสายฟรีย้ำว่ามันต้องอยู่ด้วยความอดทน ต้องอดทนเก็บของรอมริบไปเรื่อยๆนะครับสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะเท่าสายเติมเมื่อสายเติมเขามีอะไรเต็มตัวหมดแล้ว <laughs> มันน่าจะหลายหลายวันหน่อยนะครับอ่ะแต่เราทำคอนเทนต์สายฟรีไปเรื่อยๆใช่ไหมมีพัฒนาการทุกวันทุกวันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวก็ต้องรอติดตามกันนะอยู่ทุกวันอยู่แล้วจะได้เห็น ID เติบโตไปพร้อมๆกันนะฮะทีนี้มาขุดจอบกันฮะที่ดองจอบไว้11จอบไว้มาดวลกันในนี้ขอใช้สูตรที่คนบอกมาเหมือนเดิมปั๊ม4มุมเมืองปั๊ม นี่สูตรนี้ใช้ได้เพราะว่าถ้าได้ตัวใหญ่อะมันจะเจอแน่นอนแล้วเราได้ตัวใหญ่นานๆมาทีส่วนใหญ่แม่งเป็นตัวเล็กอ่ะ ชั้นนี้ผ่านได้ไวนะครับได้50เหรียญเหรียญตอนนี้มี350แล้ว เฮ้ยได้ตั๋วแดงมา2ใบว่ะเดี๋ยวนะเราอาจเปิดได้30ใบครบ220วันนี้เลยเนี่ย ปั๊มจะได้ป่ะไม่รู้นะลองดูก่อนครับ ปั๊บอุ้ยได้การ์ด buff 4มุมเมืองมาไหมไม่มาไม่มาก็เปิดข้างในต่อ เปิดข้างในอีกอันนึงโบะโอเคเจอ นะเจอเศษไอ้เศษเล็กน้อยนี่พี่มาเยอะมากเลยอ่ะทำไมบางคนนี่เขาได้แบบตัวใหญ่ๆกันวะไปครั้งต่อไปครับได้อีก20ตอนนี้พี่อยู่ชั้น39แล้วนะครับเดี๋ยวค่อยรอรีเรื่อยๆของจอบนะแล้วก็ต่อภาพวันนี้โอ้โหภาพฟูจริงๆครับ นี่เราลงดันมาแล้วก็มาเปิดกันในนี้เลยดูซิว่าได้กี่ภาพ ปั๊ม ขอให้อุ้ยได้ตั๋วม่วงด้วยนะตั๋วม่วงตอนนี้มี20ใบแล้วมั้งเนี่ย ดีเหมือนกัน ต่อรัวๆปั๊บอีกอันนึงหมดละ โอเค ตอนนี้ภาพที่ขาดนะฮะภาพ1กับภาพ6ใครอยากเป็นน้องชายขอมาได้และส่วนภาพ7เนี่ยจากเดิมที่เรามี20กว่าๆเหลือ3แล้วเพราะว่าพี่มีการมอบภาพให้คนอื่นด้วยนะฮะเวลามอบภาพให้คนอื่นอ่ะมันจะมี quest แล้วเราจะสำเร็จ quest พี่มอบไป15ภาพแล้วเดี๋ยวพี่จะมอบต่ออีก5ภาพ ใบที่เท่าไหร่เนี่ยใบที่3สุ่มไปเรื่อยนะใครไม่อยากได้อะไรก็ขออภัยนะครับ เอ้ยส่งให้ทาสกีกี้ดีกว่าเมื่อกี้ทาสกีกี้เขาอยู่เขาส่งของให้เราบ่อยนะครับทาสกีกี้เอาไปปั๊ม5พอเราส่งวันละ5อันเนี่ยมันจะมี quest พิเศษที่มันไม่ขึ้นโชว์ในภารกิจเนี่ยฮะได้ของมาอีกแล้วเฮ้ยได้นี้มาเหรอ หีบแผ่นเลือกขั้น4โอ้ยดีอะทักษะขั้น4ครับแบบนี้ก็ให้ราชาทะเลอีกาสนายได้ ขอเป็นแทงทะลุ เพราะว่าเราเน้น damage อยู่แล้ว นะครับทุกตัวแทบจะทุกตัวเลยใช้ทักษะเป็นอันนี้หมดเลยแผ่นแทงทะลุหมดเลยนะครับเราเอาขั้น4มาใช้ก่อนใส่ให้ราชาทะเลเดี๋ยวไปดูกันว่าพลังมันจะเท่าไหร่ด้วยนะแล้วก็บอสกาโร่ตอนนี้พี่ตีถึงด่าน2นะครับตีได้ 13% กดตีรอบนึงเนี่ยเด้งขึ้นมาประมาณ 1.5% เมื่อไหร่มันจะฆ่าได้วะเนี่ยพี่ก็เลยกดรอบเพิ่มครับวันละ3รอบนะ150เพชรเนี่ย เมื่อไหร่มันจะฆ่าได้วะแล้วเดี๋ยวไปดูพลังกันว่ามันเด้งเท่าไหร่ราชาทะเลใช่ไหมเมื่อกี้เราได้อุปกรณ์ใหม่มาการ์ดทักษะ เอาอันนี้ออกแทงทะลุเลเวล3ออกใส่เลเวล4ไปแทน เด้งขึ้นมา10,000พลังตอนนี้ 1,900,000แล้วครับใกล้แต่2 ล้านแล้วอันดับขึ้นไหมอันดับ163เหมือนเดิม อันดับน้อยจัด อยากเลข2ตัวไม่ได้เหรอเคยเลข2ตัวอยู่พักหนึ่งแล้วก็ไม่เลข2ตัวเลยเฮ้ย มีเราขุดจอบจนได้นี่ครบแล้วอะ ได้มาเป็นต่อสู้เหรอ ต่อสู้แบบกาโร่ใช่ไหมมันมีแล้วด้วยเนี่ยกาโร่เลือดอ่ะขอเป็น โจมตีแล้วกันเอาให้ด้วงเอ้ยเอาให้ราชาทะเลโจมตีแล้วกันออกมาเป็นโจมตี แบบนี้ได้ลองแบบนี้เราแบบนี้พลังขึ้นกว่าเดิมแบบนี้ได้ลองนี่น้องชาย นี่และครบด้วยไงของกาโร่ก็มีเนี่ยของกาโร่ UR ก็มีแบบของ HP ของราชาทะเลก็มีแบบของโจมตีครับอุ้ย ยาวนะได้ของดีแต่ว่ามันได้ช่องแรกหน่อยไม่ได้ฮะนั่นเล่นตั้งนานนะการ์ดไอ การ์ด buff มีแค่2อันเองอะและในส่วนของการต่อภาพครับก็ขอบคุณน้องที่ให้ภาพพี่มานะทำให้พี่สำเร็จภาพเมลสไก่เมลสแจ้เรียบร้อยและตอนนี้พี่ต่อภาพไซตามะบนดวงจันทร์อยู่แล้วก็โอ้โหเนี่ยฮะซ้ำน้อยมากเลยซ้ำแค่ C2 C4 ใครอยากได้ขอมาแล้วก็ B นี่คือไม่ได้ทั้งอันเลยเหรอ ใครมีภาพนี้ครับนะ5ภาพนี้ส่งให้ด้วยรู้เรื่องเมื่อกี้เราได้ตั๋วแดงมาเพิ่มทำให้ตั๋วแดงเรามี23ใบว่ะน้องชายซึ่งกิจกรรม220แดงที่เราลุ้นจะได้วัคซีนแมนโบ ร่าง2อยู่ถ้าเกิดครบ200เนี่ยเราได้อีก3ใบเป็นเท่าไหร่เป็น26แล้วอีกหน้าหนึ่งมันจะได้ป่าววะมีโอกาสเปิดได้ครบ220ในวันนี้เนี่ยนะเพราะเราต้องการ30ใบเนี่ยตัวแดงอ่ะเปิด220ปุ๊บเราได้เลยว่าซิมเมนร่าง2แล้วเรามาลุ้นกันแล้วกันนะฮะวันนี้พี่จะมาแก้แค้นนะฮะว่าเราจะได้ SSR ไหมจากที่เราเกลือ5 SSR เมื่อวานเละเทะจนอยากบิดนะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับมา ขอเถอะเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าขอแก้แค้น GM หน่อยว่าจักรพรรดิเด็กที่เราเคย fight กันมาพี่ยังเอาชนะได้ในกงล้อ10ใบครับตั๋วแดง จะไม่คิดที่พี่แก้ตัวบ้างน้องชายมาแล้วไซตามะบอกว่าอุกกาบาตมันตกมาอีกครั้งคราวนี้ไม่พลาดแน่น้องชายคราวนี้ได้เฉิดฉายขอกระโดดต่อยอุกกาบาตดังบูมจนเกิดเป็นประกายแสงสีทองมาแล้วขอแก้แค้นหน่อยตัวดีๆตัวจำกัดออกมาเถอะออกมาเป็นอะไรเอ่ยทุกคนกำลัง ไอ้ที่กูแฮตทริกไอ้ชิบหายโอ้ยกูแฮตทริกเมื่อวานมึงออก2ตัววันนี้มึงมาอีกมิเทดุมิเทดุครูชาวต่างชาติจะรั่วแล้ว โอ้โห โอ้ยเกม โอ้ตัวที่7,800,000เนี่ยมิเทดุ นี่เกมมันไม่ได้เพิ่มเนี่ยนะเกมล็อกมาเปล่าวะ อีก10ใบคนดูไม่ปวดหัวเลยอะ เกมมันล็อกหรือเปล่าสีทองมันไม่ได้ออกง่ายๆนะครับรวมจากเมื่อวานมัน6ตัวแล้วนะไอ้นี่มา3แล้วดาร์คชายอ่ะ ขอเน้นๆ ขอเหนียงเหนียงมีกระตุกจิตกระชากใจนิดหน่อยขอเป็นประกายแสงสีทองแต่ประวัติศาสตร์มันชอบโอ้ย กู ชีวิต โอ้โหแล้วก็จีนัท โอ้โหกูจบแล้ว แม่งเฮ้ย บิดแน่แม่จ๋า โอ้คนดูคอมเมนต์บอกบิดแน่แม่จ๋ามีตั๋ว3ใบ ดูซิว่าเรามีอะไรเพิ่มอีกไหมเนี่ย ท้อวะ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ให้เติมเหรอไม่มีแล้วเติมเงินอะ ท้อใจจัด อันนี้อะไรอะ supply rate up ยังไม่เปิดนะครับรอให้ตั๋วมันครบ400ใบก่อนค่อยเปิดทีเดียวนะพวก supply เนี่ย อ่ะรับรางวัล ได้ไอ้นี่มา15อันแล้วเอาไปซื้ออะไรดีวะเนี่ยการ์ดอัพดาวนี้4อันโอเค4อัน เปิดอีก10ใบได้ วัดดวงเลยเปล่าวะ วัดไปเลยไม่ไหวละ ไม่ไหวละ ซื้อเพชรมันเยอะ ขอเสียสักอันนึงเถอะ กูไม่ไหวแล้วโบมมาละ10ใบ ใบที่220พอดี ขอเปลี่ยนชีวิตครับ อยากเป็นหัวแถวอยากเปลี่ยนชีวิต ตัวที่อยากได้บอกไปแล้วเมื่อวาน คออะไรก็ได้มัมอะไรก็ได้เยโรเรโรส ซอมบี้แมนนะครับปู่บอมถ้าให้ดีเนี่ยก็ เอาบอมมาก็แล้วกันนะครับ หรือว่าอะตอมิกร่างแรกอะยังไม่มีเลยจะทำอะตอมิกไม่ใช่เหรอ ตัว SR บวกอะ โอ้โหมาเหอะอะตอมิกคิดสั้น ตอนนี้กูคิดสั้นแล้วกลัวเพชรไปกดตัวแดงละ ไม่รอแล้ว ไม่รอแล้วขอสีทองอลังจางปิดท้ายใบที่220ใบที่220โอ้โห ทำไมกูทำกูงี้วะ กูทำอะไรให้ สุดท้ายครับ220ใบแห่งความหวังว่าจะมีอะตอมิกคิดสั้นหรือตัวคอใหม่ไม่มาเลยมีแต่กระรอกไก่แจ้นะครูชาวต่างชาติเข้าที่หลัง แต่ก็ครบ220จนได้ครับเราได้กล่องนี้มาอีกกล่องหนึ่งรวมเป็น2กล่องแล้วเอาไว้ทำตัว SSR บวกซึ่งร่างแรกของอะตอมก็ยังไม่มาสักทีมีหีบอาวุธแล้วก็ตัวละครที่เราจะเลือกเนี่ยแน่นอนว่า Silver Frank นะเมดูซ่าพูลิพิซเนอร์ วัคซีนแมนร่าง2เราต้องเลือกภูริอยู่แล้วสภาพไม่ใช่ต้องเลือกวัคซีนแมนร่าง2อยู่แล้วเป็นตัว damage ที่อาจจะใส่ทีม3ได้ก็น่าจะรอเฉิดฉายตอนนั้นนะครับประมาณนี้ครบ220แล้วเดี๋ยวปั้นวัคซีนแมนแล้วก็รีวิวให้ดูว่ามันจะผ่านด่านอะไรยังไงถามว่าพี่ทำไมอยากได้ทีม3นัก ฝึกแดนมายาอู้ยังไม่ผ่านเลยฝึกแดนมายาเนี่ย มันจะตึงไปไหนวะเนี่ยระดับ S ไม่เคยผ่าน ถ้ามีทีม3ช่วยอ่ะตัวละครที่เราปั้นมันจะได้ดูโหดมากยิ่งขึ้นครับอันนี้มันไม่มีไงอ่ะคร่าวๆประมาณนี้นะครับไปช่วงสนทนาท้ายคลิปกันเลยเข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันเป็นคลิปของวันที่36หรือเมื่อวานนี้นะคนดู 8,500 ขอ 9,000 คนได้ไหมเมื่อวานเนี่ยพี่ขอ 9,000 คนใช่ไหมปรากฏว่าคนดูไป 10,000 คนเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะคลิปของวันที่35นะมีไลค์262 คนไม่ขึ้น300สักวันเลยนะส่วนคนคอมเมนต์เนี่ย200 คนที่ขอปรับเปลี่ยนวิธีการตอบคำถามท้ายคลิปนะครับคือพี่จะเอาคอมเมนต์ที่ยอดนิยมนะครับขอจัดจากคนยอดนิยมนะอันดับต้นๆอาจจะไม่อ่านทุกคอมเมนต์นะเพราะว่ามันมีคอมเมนต์กระรอกเยอะถ้าบอกพี่ครับทำไมไม่อ่านทุกคอมเมนต์นะครับจงเสียใจสำนึกซะแล้วก็ไปโทษไอ้พวกกระรอกถามคำถามกาโร่ SSR บวกซะเถอะ5อันดับคำถามกระรอกครับต่อรองราคากิวคืออะไรครับเอาตัว SSR ตัวอะไรพี่หมุนเอาช็อกโกแลตหรือเพชรครับสอนดันพลังหน่อยได้ไหมครับเฮ้ยดันพลังไม่กระรอกอยู่นะกิจเกรวินต้องทำยังไงครับกูมีคลิปสอนนะคำถามพวกนี้เท่ากับไม่ดูคลิปถูกต้องใครดูคลิปจะไม่มีคำถามพวกนี้มาเด็ดขาด อ่านให้จบนะครับเอากาโร่ราชาเทลึกเอาหน้ากากหวานออกแล้วก็เอาราชาใต้ดินออกครับ ในอนาคตได้กาโร่ UR กับเมลดักชัยอันนี้ควรเอา SR บวกตัวอะไรดีครับระหว่างใต้ดินกับซอมบี้หรือว่าฟินิกซ์พี่แม่งใจเต้นตุบตับๆเลยว่าแม่งจะมีกาโร่ SR บวกไหมใต้ดินไม่แรงใน meta UR ใช่หมดประโยชน์อะตอมเคาน์เตอร์กาโร่ได้แต่ต้องเล่นในคอเกียวโร boost ความเร็วให้ถึง7 turn ไม่ได้ตายก่อนฟินิกซ์ต้องเล่นในทีมที่มี UR 4-5 ตัวมีแต่ข้อเสียแต่ถ้าแนะนำทะเล SNR บวกเอาไว้ผ่านด่าน PVP ก็พอได้พี่ก็แนะนำทะเลนะ อะตอมสาย HP อันนี้มอมิงมานะฮะมอมิงบอกว่าอะตอมสาย HP เนี่ย heal ตัวเอง5ล้านถ้าโจมตีเนี่ย heal 2.5 ล้านคือเวลามีตัวเคลื่อนไหวอ่ะมันจะ heal ตัวเองเว้ยอันนี้คือความสามารถของอะตอม SSR บวกที่ดีนะผมลอง test ใหม่แล้วพี่รอคอเกียโรอย่างเดียวถ้าคอเกียโรมาเนี่ยเฉิดฉายแน่นอนนะครับตามที่มอมิงว่านะฮะกดหัวใจให้เลยนะครับที่ทำคลิปดีๆออกมาพอพี่มีปัญญาหาอะตอมโหดๆมารีวิวเลย ผมว่านะไม่มีตัวไหนดีกว่าตัวไหนจากที่ผมไปหาข้อมูลมาอะตอมเนี่ยกับดักชายอะตอมิกเนี่ยข้อดีมันคือ damage แรง ตัดเลือดแท้งหนาดีแล้วก็ลดความเสียหายข้อเสียตัวมันบางต้องพึ่งตัว tank ตัว support แบบนี้นะครับไปเจอรูปราชาเทลึก UR บวกมาในกลุ่มอันติโกงจัดไม่รู้จริงเปล่ามันจะบิ้วมาสร้างตกลงว่าเป็นตัวไหนกันแน่เนี่ยไหนก็บอกโบรอสไหนก็บอกราชาทะเลมาอีกแล้วผมเลือก SNR บวกเป็นทะเลกาโร่เมลสกาดแบบนี้ดีไหมหรือเปลี่ยนเป็นเมทาไนท์ดีครับแบบนี้ดีครับแบบยาวๆนะตอนนี้ผมมีบอมโซนิกอัศวินจักรกลกาโร่เมลสกาดดักชายผมเพิ่งสุ่มได้ลูกแก้วราชากิจกรรมทุกอย่างผมจะได้ลูกแก้ว2ลูกแก้วผมไม่มีเลยมันจะมีลูกแก้วแจกอีกไหมครับนะผมควรทำไหมครับ ควรทำครับส่วนลูกแก้วเนี่ยไอหินใช่ไหมหาจากไหนเปิด220แดงเราจำเป็นต้องเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะฮะผมด้วง SNR บวกได้แล้วพรุ่งนี้จะได้ดักชายและสุ่มได้ลูกแก้วราชาทะเลผมต้องหาหินจากไหนก็ไม่ควรทำด้วงอ่ะกระรอกนะที่เคไก่อ่อนนะ กระรอกจัดนะครับด้วงอ่ะเป็นตัวกระสอบไปแล้ว ผมจะเอาตอนมาผ่านด่านเพราะผมทำของแดงและทีมของผมไม่มีตัว damage มันยื้ออย่างเดียว วิธีขุดที่ดีนะครับแนวนอนช่อง3ตั้ง2ช่อง2กับ5แล้ว ถ้าเราเจอเกียโรมันจะเห็นเลยเพราะเป็นตัวใหญ่ใช่ไหมโอเคแต่พี่จำวิธีขุดไปใช้นะครับ quest กาโร่สัปดาห์ที่3มี quest ชื่อผ่านด่านฝึกฝนทีมพิเศษนี่คืออันตรงไหนครับเอ้ยพี่ยังไม่ถึงไงแต่ไอทีมพิเศษอ่ะมันก็คือไอ้นั่นไงไอ้สามแฉกที่มันสีเขียวสีแดงสีเขียวอ่ะ สีฟ้าไอ้ไม่ย่อท้ออ่ะนึกออกไหม10ใบม่วงผมได้ลูกแก้วราชาทะเลกับลูกแก้วกระบองเหล็กพอได้ไหมครับกระบองเหล็กผมว่าจะปั้นรอทำ UR เลย ไม่ได้ดูพี่กี้นานมากจำดูล่าสุดช่องทัศมกิร่าง2เดือนเมษามั้งเปลี่ยนบัญชี YouTube ขึ้นหน้าพี่มาพอดีด้วยขอบคุณน้องกันครับนะฮะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับใครเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เหมือนผมเนี่ยกล่องเลือกลูกแก้วจากร้านค้าคานิวัลเลือกตัวอื่นได้ครับไม่ต้องเจาะจงกาโร่เพราะกิจกาโร่มันก็แจกอีกกล่องเพราะงั้นกล่องแรกเลือกพี่ดำได้เลยครับเพราะถ้าเอากาโร่มายังแบกทีมไม่ค่อยได้ไม่ได้เลยอะกาโร่ SNR บวกในกระรอกจัดบอกตรงนะคือเราหวังเอามา buff UR อย่างเดียวอะ ตอนนี้หินฮีโร่ผมครบแล้วผมทำตัวไหนดีครับกับพี่ดำ SNR บวกอะตอมกับพี่ดำเหรอก็เลือกอะตอมแล้วกันเนาะมีสายหมัด3ตัวครับใช้คอบอมควรเอาดาร์กชายไปแลกคอหรือว่าเอาเมลสกาดหรือว่าเมทัลไนท์ดีครับเมลสกาดยาวอยู่นะผมไปดูแผนเลือกตัวละครมาเขาบอกว่าถ้าเดือนมีนาเป็นตัวแก้กาโร่กระบองเหล็กจะเล่นได้แค่3เดือนอย่างนี้ควรเอากระบองอยู่ไหมครับต้องดูก่อนขอดูตัวก่อนแต่กระบองมันก็หวดแรงอยู่นะหวดเป้าเดี่ยวยิ่งแรงไม่ใช่หรอใช่ไหมสรุปกิจกรรมนี้ถ้ามีตัว SNR Atomic ทำ SNR บวกได้ทำ damage ตัดเลือดแต่บางรับได้ทำเลยดักชายไปยืนด่าน PVP ยาวๆยันลูกบวชอยู่ที่ทีมเราด้วยครับถูกต้องถ้าดักชายอ่ะ SNR บวกเอามาปุ๊บเฉิดฉายตอนนี้เลยเพราะพี่ราชาทะเลไปต่อยตัวที่มีดักชายใช่ไหมแม่งโดนสะท้อนอ่ะเลือดม่วงหายหมดเลยอ่ะนึกออกปะสู้ยากครับ ผมว่าสูตรขุดเสียมของช่อง Overwatch ใช้ได้จริงโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะรีวิวนะลองไปดูดู พี่ครับผมทำราชาน้ำเติ้ลเล่นกับกาโร่ UR ดีไหมครับก็ทำเหมือนพี่เนี่ยดูคลิปกูเปล่าวะ พี่ก็ใช้สูตรเนี้ย พี่ครับระหว่างซอมบี้แมนกับแฟตตัวไหนดีกว่าการันถ้าสองตัวนี้เหรอถ้าเอาเรื่องความไวอะซอมบี้แมนแต่ทั้งไอ้แฟตนี่มัน boost ถาวรไหมอันนี้พี่ไม่แน่ใจน้องมาตอบอันนี้หน่อยถ้าแฟต boost ถาวรดีกว่าครับเจนอส SNR กับอัศวิน SNR เอาตัวไหนเอาเข้าทีมดีครับสายเทคนิคอะตอนนี้พี่จะเอาอัศวินละ จีนอสเอามาแม่งก็ตายเปล่าแต่อัศวินพี่กะจะปั้นและเอามาใส่ทีม3เพราะว่าอัศวินเนี่ย ร่างแรกใช่ไหมพอไปคู่กับวัคซีนแมนร่าง2อ่ะมันมีระเบิดสนามพลังอ่ะมันทำให้ transform silver ถึงขั้น4อาจจะช่วยในการผ่านด่านได้และมันไม่ต้องใช้ลูกไฟในการออก ulti ราชาเทลึกทำให้กาโร่ UR ไล่ ulti ได้ไหมครับได้ดิพี่เมื่อไหร่จะลงคลิปครับนะ9 นาทีที่แล้วนะลงคลิปช้าไปหน่อยโทษทีนะครับวันนี้คนอื่นหยุดกันใช่ไหมแต่พี่ทำงานนะครับว่าจะไลฟ์สดตอนเย็นด้วยไม่รู้จะได้ไลฟ์เปล่า สูตรขุดมันคือช่อง2แถว2ครับซ้ายขวาแล้วบนล่างแล้วขุดในช่องตรงกลางครับให้หมดครับของไว้ที่หลังผมดูทำดูแล้วตอนนี้ได้ตลอด กาโร่ UR จะทำกาโร่ SR บ่งมาปลดพลังหรือเอาจากพระโอ้ยกระลอกจัดก็บอกอยู่ว่าทำกาโร่ SR บวก เอา SR บวกตัวไหนดีครับเมทัลไนกับอะตอมิกมีพี่ดำแล้วครับถ้าให้เลือกนะเอาอะตอมิกเนาะ มันน่าจะเล่นได้ยาวๆอยู่แนะนำครับนายจะเอา Sonic UR V2 ให้รอ return ดีกว่าครับตัวดำไม่พอให้ return มาปั๊บก็ไม่ทันเกโรสเกโรอีกถูกไหม อีกาสนายอะตอมิกเมทัลไนโกเคสึเมลสกาดพี่ดำทำตัวไหนดีครับทำได้ตัวเดียวมีให้เลือกนะฮะตัวนี้ทั้งหมดเหรอพี่ยังอีกาสนายนะทำกาโร่ไปแล้วนะ คออัศวินกับคอบอม SNR เลือกอะไรดีครับอัศวินเก่งกว่าอยู่แล้วแต่เราต้องเสียทรัพยากรเสียหินในการไปเปิดมันถ้าเราจะเอาหินฮีโร่ไปใส่พวกอะตอมิกใส่พวกดาร์กชายยังคุ้มกว่านะใช้คอเป็นบอมก็ได้ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันคลิปนี้กูก็ได้กูได้ดาร์กชายคลิปนี้อีกแล้วกูจะรั่วกูจะร้อง โกเกสึกับด้วงควรเลือกตัวไหนดีครับถ้าดูคลิปที่แล้วจะเห็นว่าพี่พิมพ์ว่าด้วงกระรอกนะน้องแต่โกเกสึก็กระรอกพอกันนะมีตัวอื่นไหมมี choice อื่นให้พี่เลือกไหม โกเกสึเมสกาดราชาทะเลดีครับเซิร์ฟ688นะราชาทะเลร้อยทั้งร้อยนี่ก็ไม่ดูคลิปนะผมจะเอาอะไรดีครับกระบองเหล็กหรือว่ากาโร่โอ้ย โอ้ คำถามแม่งกระลอก เดี๋ยวก่อนบิดขอแวะตอบก่อนนะถ้าไม่เอากาโร่ UR ถ้าผมไม่ทันกาโร่ UR จะเอากาโร่ SSR บวกการอกไปทำเพื่อ สภาพดอก